สวัสดีครับพี่น้อง จับปลาข่อนพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนี่ ปลาอย่างเยอะเลยครับ อู้ อู้ ตรงไหนนี่ ฮะ ตรงไหนปลาดิ้นพี่น้อง อู้ เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวมันมีอีกที่หนึ่งนะครับผม ตรงนั้น ลุยเอาตรงนี้ก่อนครับ พอได้กัน ดูว่าจะมีปลาไหมครับพี่น้อง แต่ว่าปลาหมอเยอะมากเลยครับ โอ้ย ปลาขาว ปลาขาวก็เยอะพี่น้อง ปลาขาวเยอะมากเลยครับ โอ้ หอยก็เยอะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไหนมัน ไปทางไหนนะ นี่ หมอใหญ่พี่น้อง โอ้ ไซส์สวยเลย แต่ปลาขาวเยอะมาก ปลาขาวน้อย หอยก็เยอะเลย หอยเต็มเลย ไหน ไปไหนแล้ว ปลาหมอ ปลาขาว เดี๋ยวไปปล่อย แต่หอยเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้ ตกหล่น ไปไหนแล้วปลา นี่ ปลานี่ปล่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยปลานี่ก่อน ไปลุยตรงนั้น ปลาช่อนตาย โอ้ พี่น้องนี่ นี่ ปลาช่อนตายยังนี่ อุ้ย ตายแล้ว ปลาช่อนตายแล้ว โดนรถเหยียบ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย นี่พี่น้อง น้ำอย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะหาวิธีเอายังไงเนาะ หาวิธีเอาปลายังไงเนาะ นี่ มันต้องสาดอย่างเดียวเลยนี่ นี่ เยอะ เยอะพี่น้อง เยอะนี่ เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้ก็มี อันนี้ไว้กับวันหลัง มันต้องสูบน้ำออกพี่น้องเนาะ เห็นไหม ปลามันดิ้น นี่ก็มีพี่น้อง อันนี้ก็มี เยอะอยู่ครับ นี่ น้ำมันเยอะมากเลยพี่น้อง จะเอาปลายังไงเนาะ จะหาวิธีเอาปลายังไงเนาะ นี่ โอ้ ยังไงก็ต้องสูบน้ำออกพี่น้องเอ้ย ยังไงก็ต้องสูบน้ำออก เอาฝั่งนี้ก่อนดิ ดูทางนี้ก่อนดิ เข็งตัวใหญ่ๆ ลุย ลุยเลยพี่น้อง ลุย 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 ลุยเลย น้ำเยอะพี่น้อง จับยากมาก ต้องสูบ ต้องรอน้ำแห้งกว่านี้ครับ น้ำมันเยอะจริงๆ นี่ปลาช่อน ปลาช่อน นี่
นี่พี่น้อง ช่อน <laughs> ช่อนเกยตื้น นี่นะฮะ ปลาอะไร
โอเคครับพี่น้อง <laughs> ได้ไม่เยอะครับ เพราะน้ำมันเยอะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตัวครับ ปลาช่อนสี่ห้าตัว เนี่ย ปลาเยอะ เดี๋ยวผมต้องเอาหอยโข่งมาสูบออกพี่น้องเนาะ โอเคครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะครับ จะเอาหอยโข่งมาสูบออกนะครับผม ที่ติดกับเครื่องตัดหญ้านะครับ น่าจะได้อีกเยอะเลยแหละครับ ปลาเยอะจริงครับ แต่ว่าจับไม่ได้ครับ น้ำมันเยอะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สรุปผลงานพี่น้องนี่ <laughs> พอได้อยู่ครับผม ปลาหมอมีแต่ไซส์สวยๆ เลยพี่น้องนี่ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีจ้า